สวัสดีค่ะ พบกับปิกกี้นะคะค่ะนะคะ วันนี้นะคะปิกกี้ก็จะมีรถสวยๆมาแนะนำนะคะ คือเจ้าคันนี้เลยนะคะ แบรนด์ Nissan รุ่นนะคะ X-Trail 2.0S ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบไฮบริดนะคะ สัญลักษณ์ดูเลยนะคะ จะเป็นสีฟ้าโครเมียมสีฟ้านะคะไฮบริดก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเป็น รุ่นที่ประหยัดมากๆเลยและที่สำคัญนะคะ เจ้าคันนี้นะคะเป็นรถ SUV ขนาดกลางนะคะ สามารถนั่งได้ 5 ที่นั่งเลยแล้วด้านหลังนะคะ ภายในค่อนข้างกว้าง ด้านหลังเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ ว่าแล้วเราก็มาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ตามกันมาเลยจ้า เจ้าคันนี้นะคะเป็นนะคะ สี silver นะคะ ยางก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ดอกยางยังหนาๆอยู่เลยนะคะ เป็นยางปี 2020 นะคะ ขอบแม็กขอบ 17 นะจ๊ะ ลวดลายของเขาก็จะมีสัญลักษณ์ว่า X-Trail นะคะ X เอ้ยไม่ใช่ จะมีสัญลักษณ์ว่า Hybrid นะคะ ด้านข้างเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่ม keyless นะคะ กุญแจให้มา 2 ดอกนะคะ เวลาที่เราจะเปิดรถเรายืนอยู่ข้างรถสามารถกดปุ่มนี้ปึ้งนะคะ ไฟก็จะกระพริบแล้วก็สามารถเปิดได้เลย นี่เลยนะคะไฮโซหรูหรามากว่าแล้วก็มาดูข้างในกันนะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ จะให้ความรู้สึกโปร่งโล่งนะคะ ห้องโดยสารกว้าง แล้วก็บอกได้เลยว่าใหม่มากนะคะ เบาะไม่มียุบไม่มีย้วยเลยนะคะคอนโซลไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆนะคะ รุ่นนี้นะคะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ เป็นวิทยุพร้อมกล้องมองหลังเกียร์อัตโนมัตินะคะ เป็น Xtronic CVT นะคะ ใช้งานง่ายผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ภายใน ตอนกลางกันนะคะภายในนะคะ ก็จะเป็น ความกว้างห้องโดยสารเหนือศีรษะก็ค่อนข้างให้เยอะนะคะ
อ่ะขึ้นมานั่งโชว์หน่อย
เดี๋ยวปิ๊กกี้จะขึ้นนั่งโชว์ให้ดูนะคะ โปร่งโล่งสบายมากเลยค่ะลูกค้านะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่มีครอบครัวนะคะ แบบลูก2คนประมาณนี้แล้วก็กำลังดีเลย แล้วก็สามารถเก็บของด้านหลังได้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายโอเค ออกแบบมาดีไซน์ค่อนข้างเข้ากับ body ของตัวรถเลยนะคะ มีสัญลักษณ์ X-Trail ด้านหลังนะคะเดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังว่ากว้างขนาดไหนเนาะ โอเค ค่ะ นี่เลยนะคะ ภายในด้านหลังก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นจุด เก็บแบตเตอรี่ไฮบริดเนาะแล้วก็สามารถวางของได้รับน้ำหนักได้ประมาณ 600 กิโลขึ้นไปได้นะคะ วางของได้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็ตอนนี้จะเป็นด้านหลังเนาะแล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะปิกกี้ได้แนะนำบริเวณรอบตัวรถได้ไว้หมดแล้วเนาะก็อยากจะฝากโปรโมชั่นของช่วงซัมเมอร์นะคะเดือนเมษายนนี้นะคะ ของเรานะคะ ค่าจัดค่าโอนเหมาจ่ายไปเลยนะคะ เพียงแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตที่ดีนะคะ หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทนะคะ อาชีพค้าขายก็ได้นะ สามารถดันได้ยอดเต็มเลยนะคะ ฟรีดาวน์นะคะ มีส่วนลดด้วยนะคะ 40,000 บาทนะคะ จากราคา 577 นะคะ ลด 40,000 บาทนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่นะคะ 547,000 เท่านั้นเนาะผ่อนประมาณนะคะ ประมาณ 9,000 บาทนะคะ 84 งวดค่ะ โอเค ยังไงก็ ปิกกี้ขอฝากนะคะ เจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากออกรถมือสองนะคะ คุณภาพดีการันตีไมล์แท้ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ก็ ปรึกษาปิกกี้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0917483262 นะคะ เต็นท์นะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ อยู่นะคะ ซอยลาซาน 87 ค่ะ เขตบางนากรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะ